สวัสดีจ้า สาวเลยพาแซ่บจ้ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดผัดกะเพราตับไก่ใส่หมู ตอนเลิกงานเด้อจ้ะ หลังเลิกงานเนาะ อันนี้ก็ทอดไข่ดาวให้คุณชายจ้ะ สองฟองไปเลยจ้ะ ช่วงนี้สาวเลยบ่ค่อยมีเวลาแล้วจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดโอ เลิกโอมาก็ฟ้าวเด้อจ้ะ ฟ้าวอาบน้ำอาบหนองนอน มันก็เบิดเวลาไปมื้อต่อมื้อแล้วจ้ะ วนลูปแหมจ้ะ ทำงานกับห้องนอนจั่งซี้แหมจ้ะ ชีวิตมันวนลูปจ้ะ ช่วงนี้มันมีโอเนาะ นี่ก็ตำบักพริกกระเทียมลงไปแล้วเราก็ใส่ตับไก่เด้อจ้ะ ตับไก่นี่สาวเลยนั่นเอาไปลวกก่อนเด้อจ้ะ เอาไปลวกน้ำคาวออกก่อนเด้อจ้ะ ถึงเอามาผัด คันผัดนั่น ผัดตับไปเลยพร้อมกันนะ มันสิเฮ็ดให้เป็นกลิ่นคาวแหมจ้ะ ให้สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะ มันสิเป็นน้ำคาวออกมา มันเป็นก้อนๆ จับลิ่มเลือดเนาะจ้ะ นั่นล่ะ นั่นคือน้ำคาว ผลของการที่เราบ่ลวกแหมจ้ะ มันบ่แซ่บ สาวเลยก็ใส่เนื้อหมูลงไปเด้อจ้ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง ผงชูรส น้ำปลา รสดี ซอสหอย ซอสฝาเขียว น้ำตาลเหยาะนิดนึงจ้ะ นี่จ้ะ ผัดไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ อยากเพิ่มสีสันเราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเด้อจ้ะ สาวเลยก็ใส่หอม หัวหอมแหมจ้ะ เอามาผัดนำอะจ้ะ บางคนบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ หรือใส่พริกหยวกนำก็แล้วแต่เด้อจ้ะ แล้วแต่คนมักเนาะ ตามสไตล์คนกินเลยเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่ใบกะเพรา นี่ล่ะจ้ะ กับข้าวแลงสองคนผัวเมีย เวลาเลิกโอมาก็มีอยู่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เพราะชีวิตเรามันวนลูปเนาะจ้ะ มันเฮ็ดหยังหลายก็บ่ได้ มื้อมื้อหนึ่งก็เบิดเวลาแล้ว เฮ็ดโอ เลิกโอมาก็เมื่อย ก็เลยบ่ได้เฮ็ด กับข้าวสองคนผัวเมียก็ส่ำนี้ล่ะจ้ะ กินไปมื้อๆ แล้วแลงไปมื้อๆ ล่ะจ้ะ กับข้าวง่ายๆ เด้อจ้ะ นี่เป็นกับข้าวง่ายๆ มากๆ เลยเด้อจ้ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า